อ่าผักกาดอันนี้มันแห้ง บอกว่าจะกินหลาย
มันข่อยหมุนใส่หมุนใส่ยา
แน่ดีน้อยๆนี่ก็อยากนำอู้
ไปเอิญยาเนี่ย
กิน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 
เอิญยากินข้าวเนี่ย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยามเช้าๆก่อนสิไปเวียกไปงานเนาะ ไปลกมันมานี่ ลกมันคือเก่า กินข้าวก่อน บ่มีหยังเนาะ ป่นปลาแล้วครับจ้ำผักเนาะ อาหารบ้านๆเฮา เบิ่ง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  เบิ่งนะ นี่ เบิ่งคนเฮ็ดเฮ็ดแต่เช้าอีหลี ย้านสวยออกไปเวียกเนาะ
อย่าเฮ็ด เอาสูงมาไว้
กินแล้วบ่เจ้า มานั่ง จะกินแล้วบ่ล่ะ ฮู้ โอ้ ฮู้เนาะผมก็บ่มัด
ใช้ยามาต้มนะ
มาจาก
จะไปเอาลูกมา
พูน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 เข้าไปอยู่พูน แหน่
กินข้าวนี่ฟ้าออก
กินแล้วเด้ กินแล้วแล้วเด้ กินอิ่มแล้ว กินแต่ว่านนี่
เก็บเอาลูกเขา
จะน้อยออกไปนะ